ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะสำหรับสาวติ๊นาศุภนาฎที่หลังจากโดนทัวร์ลงว่าเป็นคนพาสาวอิงฟ้าวราหะหนีเที่ยวสิงคโปร์ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นนางงามที่กระแสแรงดีไม่มีตกเลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงประกวดยันมงลงจนถึงวินาทีนี้ค่ะสำหรับสาวอิงฟ้าวราหะ และยิ่งใกล้วันที่จะไปเป็นตัวแทนประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ยิ่งเป็นที่ถูกพูดถึงและจับตามองขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งล่าสุดเกิดกระแสดราม่ามากๆเลยค่ะสำหรับกระแสดราม่านางงามที่เกิดขึ้นว่ามีคนพาเธอหนีเที่ยวจนเสียงาน ไม่ยอมมาซ้อมนั่นเองค่ะ เพราะว่าช่วงกลางดึกที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้ค่ะ ด้านเจ้าของเวทีมิสแกรนด์อย่างคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลได้ออกมาเคลื่อนไหวไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ในทำนองว่ารู้ตัวว่าคนที่พาไปคือใคร พาไปสายการบินไหนไปประเทศไหนไปเที่ยวบินไหนค่ะ ขอให้หยุดการกระทำดังกล่าว และในส่วนของอิงฟ้าเจ้าตัวบอกว่ารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ทำเอาใครหลายคนค่ะ รวมถึงแฟนคลับและแฟนนางงามที่เข้ามาชมไลฟ์ของบอสค่ะ ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นตั้งคำถามที่สงสัยมากมายถึงสาวหล่ออักษรย่อ แล้วก็สงสัยว่าสิ่งที่เขาพูดว่ามีคนพาอิงฟ้าไปสิงคโปร์เนี่ยเป็นเรื่องจริงไหมซึ่งบอสค่ะก็ยืนยันด้วยตัวเองเลยว่าไปจริงแล้วก็ไปกับคนคนนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งช่วงระหว่างที่บอสกำลังไลฟ์สดอยู่นั้นก็ได้มีการพูดอักษรย่อออกมานั่นก็คือตน.นั่นเองค่ะ จนทำให้ทุกคนที่กำลังดูไลฟ์สดอยู่ก็เลยสงสัยกันว่าตน.คือใคร จนสืบไปสืบมามีคนไปโยงถึงสาวหล่ออย่างสาวติ๊นานั่นเองค่ะ หลายคนก็มองว่าใช่สาวติ๊นาจริงหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการโยงกันมั่วๆ แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ แฟนนางงามแล้วก็แฟนคลับเนี่ยก็ต่างเข้าไปทัวร์ลงบนอินสตาแกรมของสาวติ๊นาทันทีเป็นจำนวนมากเลยค่ะ บางคนก็ไปคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าพักนะคะ ถอยออกมาอย่าไปอะไรกับพี่ฟ้า บอสบอกแล้วมารักอะไรกันตอนนี้หยุดพากันไปในทางที่ดีได้ไหม รู้อยู่แล้วว่าผลที่ตามมาคืออะไร ความรักไม่ผิดผิดที่คน บางคนก็บอกเขาว่าขอพี่ฟ้าคืนได้ไหม ในขณะเดียวกันค่ะ นอกจากจะมีคนเข้าไปด่าไปสาปแล้วเนี่ยก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจด้วย บางคนก็เข้าไป save ติ๊นานั่นเองค่ะ ติดแฮชแท็ก save ติ๊นา ทั้งยังบอกอีกค่ะว่าเราว่าทุกคนมีสมองใช่ว่าใครจะจูงจมูกกันได้ง่ายๆบางคนก็บอกเขาว่าอยู่ดีๆทัวร์มาลงพี่ติ๊เฉยเลยตั้งสติค่ะ ไม่มีใครพาคนนั้นไปเสียได้ค่ะ โทษแต่พี่ติ๊ไม่ถูกนะคะ รู้จักเขาดีแค่ไหน ต้องมองคนฝั่งคุณด้วยไม่ใช่จะชมกันอย่างเดียว ผิดถูกก็ว่าไปตามความจริง ใครมายุ่งใครมาใกล้ก็โดนด่าหมด เป็นแฟนคลับที่ไม่มีสติเลยนะคะซึ่งต่อมาค่ะ ก็มีคนไปจับสังเกตค่ะว่าหลังจากที่เกิดกระแสดราม่าขึ้นค่ะ ฝั่งติ๊นาหรือว่าฝั่งอิงฟ้าจะมีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆหรือเปล่า ซึ่งฝั่งของติ๊นาค่ะ ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมค่ะ เป็นภาพตัวเองนั่งอมยิ้มแบบเท่ๆพร้อมอีโมจิมองบนนั่นเองค่ะ ซึ่งลงเป็นคลิปสั้นๆเลยก่อนที่จะลงคลิปเป็นกระพริบตาวิงวิงแล้วก็ลงคลิปหลานในข้อความที่แปลเป็นไทยว่ากำลังใจของฉันนั่นเองค่ะ ซึ่งฝั่งของสาวอิงฟ้านั้นก็มีการออกมาเคลื่อนไหวที่มีคนแคปข้อความในไลน์กลุ่มค่ะ ซึ่งเป็นข้อความที่เชิงตัดพ้อของเธอกับกลุ่มแฟนคลับนั่นเองค่ะ แต่ยังไม่มีใครยืนยันได้ว่าแชทที่ออกมานั้นเป็นแชทจริงของอิงฟ้าหรือไม่ใช่แชทจริงนั่นเองค่ะ
สำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้อยู่ค่ะ ก็อยากขอให้ติดตามต่อไปแล้วก็ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปทัวร์ลงใครเขา รอให้สาวอิงฟ้าเนี่ยเป็นคนออกมาพูดแล้วก็อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองจะดีกว่าค่ะ เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยทุกคนต้องใจเย็นๆ อย่าไปทัวร์ลงใครเขาแบบไร้เหตุผลนะคะ และถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ